ร้องได้ช่วยกันร้องนะฮะ
อยากได้ลูก
ขอเสียงไมค์เพิ่มหน่อยครับ
เออใช่
เอายังเนี่ยมาแล้วเนี่ย
Sound check sound check เราต้องพร้อมทุกอย่างลงนะฮะ
เอาอย่างนี้ล่ะ
โม้ไปก่อนนะ น้องโซ่
ครับ
น้องโซ่น่ารักไหมฮะ น้องโซ่นี่ร่วมงานกับเรากี่ครั้งแล้ว
น้องเห็นกระโปรง
สองครับอยากจะไปอยู่วงพวกพี่ไหม คิดนานไม่ต้องอยู่เลย เราเล่นเราเล่น
ผมคงหล่อไม่เท่าพี่หรอกครับ
โอ้ ทำได้อย่างนี้น้องอยู่ได้เลยตามสบาย
อย่างนี้รับเลยเด็กคนนี้มันมีดีตรงนี้ เอาหรือยังล่ะ
โซนั่งดีๆเอาหรือยังล่ะ
หมดแล้วเนี่ย
เอาแล้ว เต่าดิ
ใจคนกัน ผูกพันรักใคร สุขใจเหลือเกิน
ชื่ออะไรนะ
สดใส
ในเรื่องแฟนฉันอะ
มอบรัก
ไอ้นางเอกกับพระเอก
เธอ
นายหน้า
ฉันเหนื่อยล้า
แจ็คแจ็ค
ฉันพลอยอิ่มใจ ว่า6 นาฬิกา
โอ้ยเบื่อแม่
กันทุกทีโซดีอย่างแท้ ไม่แพ้เทวี ฉันสีทองแท้ เธอคงมองเห็น ฉันเป็นดาวชาย ภูมิใจฉันได้เธอมาตอบสนองก่อนเธอ อย่ามองฉันเสมอเลยยามเธอก็ยิ้มให้มาแก้มเธอแดงกันเธอ7 นาฬิกา รีบมา ใจยังหมุนเวียนถึงเรียนสับสน ชอบคิดกังวล ไม่พ้นเรื่องเธอ มีไงเรื่องเลอ หา สดเลยนะ
โอ้ยเต่า รอไปแล้ว ชาติ
ภูมิใจฉันได้เธอมา ถนอมเธอ ยามมองฉันซึ้งละเลยยามเธอโปรยยิ้มให้มาแก้มเธอแดงหมดเลย นาฬิกา
อยากได้รูป
ใจยังหมุนเวียน เวียนสับสน ชอบคิดกังวล ไม่พ้นเรื่องเธอ นี่ไงเพิ่งเลอรู้เธอแฟนฉัน เฮ้เฮ้
และแล้วสภาพหัว
โอเคนะฮะ ชอบไหมครับ แหม รีบยิงก่อนเลยนะฮะ เพลงต่อไปนะครับ
อ่ะ